วันนี้คุณหมอจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำริมฝีปากให้สวยนะคะ การที่เรามีริมฝีปากที่สวยเวลาเรายิ้มเราพูดคุย เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็การที่ปากดูเป็นทรงกระจับนะคะ ก็จะทำให้เราดูหน้าเด็กมากขึ้นด้วยนะ สังเกตว่าปากของเด็กแรกเกิดเนี่ยจะมีทรงกระจับนะคะสำหรับคนที่มีริมฝีปากบางเกินไป แล้วก็ดูไม่เป็นทรงกระจับนะคะ อาจจะใช้เป็นการเติมสารเติมเต็มเข้าไป เพื่อให้ดูมีทรงแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะ ซึ่งที่คลินิกเองก็มีบริการเหมือนกัน หรือบางคนนะคะ เนื้อปากกลางๆ ปากไม่บางมาก แต่ดูไม่เป็นทรง แต่ว่าอยากให้ดูเป็นทรงมากขึ้น จากประสบการณ์คุณหมอเองนะ คุณหมอแนะนำให้ทำการผ่าตัดนะคะ ให้เป็นทรงก่อน แล้วหลังจากนั้นอาจจะ 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะคะ เรามาทำการเติมสารเติมเต็มเข้าไปที่ริมฝีปากของเราก็จะได้ปากที่อบอิ่มมากขึ้น อย่างเช่นปากของคุณหมอเองก็เป็นคนที่เนื้อปากกลางๆไม่ได้ดูเป็นทรงมากนะคะ คุณหมอก็ทำการ ผ่าตัดให้ดูเป็นทรงก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีการเติมสารเติมเต็มเข้าไปเล็กน้อย เพื่อให้ปากเราดูอบอิ่มนั่นเองนะคะ